une c o ก็ i ค e l l e u n e c o c c i n e l l e u เ e c o c c i n e ็ l e u n น coccinelle. เป็นคำนามเพศหญิงนะคะก็คือเต่าทองอ n c r o ค o โค l e un c r o c o ร i ค e un c r o c โ d i l e ดิล r o c o d ค l e คำนามเพศชายจระเข้ค่ะอ n o u นู อัง <N> ours. อุร์อันนูรอัอ่อเชื่อมเสียงนะคะเป็นคำนามเพศชายหมี Un น h i n o c ซ r o s Un r h i n o c ซ r o s Un r h i n o c r o s Un r h i n o c r o s คำนามเพศชายก็คือแรดค่ะ Un น i ิ p o p โปตัม Un ง i ิปโป o t ตัม Un น i ิปโป o t ตัม Un ง i ิปโป o t ตัมคำนามเพศชายก็คือฮิปโปนะคะนเลิฟเอังเอลิฟเฟนอันอังเอลิฟอันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ เป็นคำนามเพศชายช้างค่ะอังเปโรเกอัเปเกออังเปเกอังเปเกคำนามเพศชายนกแก้วอัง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 คำนามเพศชายหนูอังกุชงอังกุชง c o c h o n Un cochon. คำนามเพศชายหมู loup. Un loup. Un loup. Un loup. คำนามเพศชายหมาป่า Un c ค a า e Un crabe. <k> Un crabe. <k> Un crabe. <k> คำนามเพศชายปู Un p o ป s <po> s o n Un poisson. อันปลาซุงอันปลาซุงคำนามเพศชายปลาอินดันด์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 คำนามเพศหญิงไก่งวงอันเซบร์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 คำนามเพศชายม้าลายอันลิ่ง อังลียงอังล right ียงอังลคำนามเพศชายสิงโต u น e va วั e u น e va วั e หนวันวัคำนามเพศหญิงวัวอเรนอังเรนอเรนอังเคำนามเพศชายกวางเรนเดีย Un c ก q Un อ o q Un coq. <kok. S 1> Un coq. คำนามเพศชายไก่ u p ง i n Un d a u p h i n Un dauphin. Un d a u อ h i งคำนามเพศชายปลาโลมาอ r e ท n tigre. u n t i g r e u อ t ง g r e คำนามเพศชายเสืออังมงชูอังมงชูอังม o ชูอั o มงชูคำนามเพศชายนกเพนกวินอันจีราฟอันจราฟอนจราฟอนจราฟยีราลคำนามเพศหญิงอันจอจู une tortue, une tortue, comme un pet tao. un papillon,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  comme un pétaïpissua. un escargot, gargoh. un escargot. un escargot. อังเนสกาโกอันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะคำนามเพศชายหอยทาก mouche une mo u c h ม une น o u c ม e une mouche คำนามเพศหญิงมแมลงวัน Une abeille u n น abeille une abeille une abeille คำนามเพศหญิงพึง่ง un kangourou ăn con cu hù ăn kangourou cu hù hù nam phê chai chinh châu chô ăn gỡ nùi ăn gỡ une fourmi nam une fourmi dính une cộp fourmi. Une fourmi. Une fourmi. คำนามเพศหญิงมด un écureuil a n g c k u e r h e un écureuil a n g c k u e r h e y คำนามเพศชายกะลอก un mouton u n m o u t o n un mouton u n m o u t o n คำนามเพศชายแกะ une chèvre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  แพะอังชิ่ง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 คำนามเพศชายสุนัขออชาอังชาออชาอังชาคำนามเพศชายแมวออเชวัลอังเชวัลออเชวัลอังเชวัลคำนามเพศชายม้า สำหรับวันนี้เราก็นำสัตว์ต่างๆมาฝากนะคะแล้วก็เพศของคำนามของสัตว์ต่างๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานำมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะขอบคุณค่ะม็กซีออร์วา